ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราบอกว่าหลักสูตรอังกฤษเนี่ยต้องการทั้งคนที่เก่งและหาตัวเองเจอ ทีเนี้ยคนที่เก่งในหลักสูตรเนี้ยเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะ หลักสูตรนี้เนี่ยเน้นทางด้านที่เป็น academic และ born to be ใช่ไหมคะ ในด้านของ academic เนี่ยหรือว่าด้านของด้านของความเก่งเนี่ยมันก็ได้มาจากเกรดนั่นเอง ซึ่งเกรดที่ดีได้เนี่ยมาจากการ self study อย่างหนักหน่วงเนาะ ทีเนี้ยอย่างที่เคยมีคำกล่าวว่า the best of study is self study ค่ะ นั่นหมายความว่าน้องๆที่อยู่ในเยียเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในด้านของ predicted grade achieve grade หรือความถนัดทางด้านภาษาก็แล้วแต่เนี่ยน้องๆจะต้องฝึกฝนทำ past paper เยอะๆ หาอ่านเนื้อหาไปก่อนที่จะเริ่มเรียน เพราะว่าอย่างอย่างตัว predict grade เองอะค่ะในช่วงที่น้องๆอยู่กันในช่วง year สิบสอง เนี่ยพอขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องๆจะมีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านเกรดหรือด้านของ born to be เพราะฉะนั้นถ้าไม่รีบอ่านเนี่ยให้จบก่อนหรือฝึกทำ past paper ก่อนเนี่ยก็อาจจะได้เกรดที่ไม่ดีไป แล้วพอยื่นมหาลัยเนี่ยพอเขาเห็นเกรดที่ไม่สวยไปเนี่ยหมายความว่ามันก็เป็นหน้าบ้านที่ไม่ดีเนาะรวมไปถึง achieve grade หรือว่าเกรดที่น้องๆได้กันมาแล้วด้วยเนี่ยมันล้วนมาจากการที่น้องๆฝึกฝนทำ past paper เยอะๆ หาอ่านทำเยอะๆ ยิ่งน้องๆทำ past paper มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเห็นความหลากหลายของด้านของโจทย์ใช่ไหมคะรู้วิธีการตอบที่มากขึ้น มีความแม่นยำในการทำโจทย์ที่มากขึ้นอย่างน้อยเนี่ยควรทำอย่างต่ำเนี่ยสิบปีย้อนหลังก็จะทำให้เรามีความคุ้นชินกับตัวของโจทย์และวิธีการตอบนะคะ รวมไปถึงการทำ English Proficiency ด้วย ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอลส์ หรือว่าการทำในวิชาอื่นๆ อย่าง English First Language พวกนี้ก็เป็นเป็น paper ที่น้องๆ สามารถหาทำตัว past paper ได้ หาอ่านเองได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้คุณครูสอนในโรงเรียนหรือว่าในระดับในในในคลาสเรียนเนาะน้องสามารถหาความรู้ไปก่อนเองได้ ด้วยในหลักสูตรนี้เนี่ยข้อดีเลยก็คือว่าเขาจะมี syllabus ที่ชัดเจน น้องๆ สามารถเข้าไปหาดูได้ล่วงหน้า หาอ่านได้ล่วงหน้าทุกอย่างที่อยู่ในหนังสือเนี่ยสามารถเตรียมตัวก่อนได้ล่วงหน้าเลย ไม่มีอะไรออกเกินจากนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆรู้แบบนี้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีเลยที่เราสามารถเตรียมตัวตัวเองได้ แล้วถ้าเรามีการ self study ที่ดีตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าน้องๆจะขึ้นไประดับ A level หรือระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนในหลักสูตรนี้ค่ะ